สบายดีเด้อทุกคนสบายดีจากหลวงพระบาง ตอนนี้กบอยู่มองซื้อปี้อยู่ตาดกวางซีทุกคนมาอีกแล้ว กลับมาหาผู้สาวเนาะตามคำขอเอ้ยโมนี่บอกว่าต้องมา ซื้อซอยลาว น้ำมะพร้าวนะ อันนี้พวกเรา <laughs> กำลังจะไปกินข้าวสวยอยู่ตาดแก้วมงคล เอ้ยแอนจะกินเนาะ เอ้ยแอนเห็นอยู่ในคลิป TikTok มันก็เลย request มาอยากไป เขาก็จองให้แล้วไปบุญไปกินอยู่พุ่นทุกคน แต่ว่าที่ไปตาดแก้วมงคลต้องซื้อ ticket ก่อน แล้วรถตู้จะพาขึ้นไป เพราะว่าตาดแก้วมงคลจะอยู่ก้องตาดกวางซีเนาะ คันเขานั่งรถไฟฟ้าไป มันจะไปแต่ตาดกวางซีจะบ่ได้ไปตาดแก้วมงคล นี่ <laughs> ผู้นี้แหละ <laughs>
这个1万，这个1万，这个10万。
หวานได้
ม่วงบ่ลูก ม่วงนี่ เมยชื่อแล้วเมยเมยให้ร้านกินอ่ะม่วงนะ
ตอนนี้แจ็คสารวันไปซื้อปีอยู่ทุกคน
这么漂亮，摆地上是不是浪费了？
มันอันไหนได้ลูกมันซุกเลยไหน นี่เอาตัวนี้ได้ไหม มันซุกเลย
เจอเราอีกแล้ว มะพร้าวห้าเราแซ่บ
โอเค เอา มะพร้าวหนึ่ง
400,000เป็น200,000บ่
กบเอามะนาวมะพร้าวบ่
โดย
โอเค เอาสองหน่วย มีบ่บ่ โอเคสาม
ตู้เย็น ตั้งใจมาหาได้นี่ ไอ้โมนี่เกี่ยมไส้สิ้นได้แล้วว่าคันปิดงานแต่งเขา
บ่เอาไงหลาย
เอา QR มาดิ นี่มันเป็น
มากอันนี้มันดีเจแอน ซีมึงไหม
ไอ้กบกินได้ปะเจ็บคอ
ตอนนี้ก็ยังแหมคออยู่
ผิดไอ้เลยเนี่ย แต่อันนี้กินได้ เขาเอิ้นมาก โอ้ยลูกเอาไปเลย
ไอแอน เขามาซื้อปี้ซื้อๆเด้เขาจะขึ้นรถตู้คืนเด้ เย็นปะ นี่เย็นเย็น หวาน หวาน หวานเพราะหวานเราปอกให้เลย
หวานแท้
คือว่ามะพร้าวหวานบ่แม่นว่าไม่ขาหวาน
ตั้งมาหาเรานี่แหละ ชุดสอง
ใช่เข้าใจ
กินน้ำมะพร้าวเนาะ ไอ้กบว่าน้ำ แฟนไอ้กบ
แฟนไอ้กบ มามื้อนั้นຫັ້นบ่ได้เອົາเฟสเด้ มื้อนี้เອົาเฟสไว้แจ็ค
ເອົາຂຽນໃສ່ໃຫ້ແດ່.
ໂອເຄ.
ໂຄລາດນະ.
ໄລ່ລວມອີ່ຫຍັງ ໝາກໂຄດ ກ້ວຍແມ່ນບໍ່? ໄດ້ເອົາບໍ່ກ້ວຍ? ບໍ່ເອົາ.
ໄດ້ ເອົາໄວ້ກ່ອນ. ໄດ້ລະ ຄົນເຮົາ ເອົາ ເຈົ້າກັບນິວ.
ເອົາໄວ້ໄດ້ ອັນນີ້ປີ້ເຂົ້າເດ້.
ຖືໄວ້ເດ້.
ບໍ່ ເອົາລວມກັນກ່ອນ ເພາະຕ້ອງໂຊ.
ໄດ້ບໍ່?
ນີ້ແຖມກ້ວຍໃຫ້.
ເອີ ໄດ້ອີກ.
ບໍ່ຢາກໄດ້ດອກຂອງແຖມ ຢາກໄດ້ແຕ່ໃຈ.
ໂອ້
ນີ້ແນ່ນອນວ່າ.
ເຈົ້າກໍມີເລກໂທລາວບໍ່?
ຍັງບໍ່ໄດ້ເອົາເຟສ.
ອ້າວ ຄືບໍ່ຖາມ?
ມື້ນັ້ນລາວແຖມມາກ່ອນແລ້ວ. ກໍເລີຍວ່າ ເອີ ແລ້ວເປັນຫຍັງ?
ມື້ນັ້ນລາວແຖມອັນນີ້ ມື້ນັ້ນແຖມ.
ມື້ນີ້ລາວແຖມກ້ວຍເນາະ ແຕ່ກົບວ່າຢາກໄດ້ແຕ່ໃຈ. ເຈົ້າ ໃຈເຈົ້າຢູ່ນຳລາວແລ້ວ.
ແມ່ນ.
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 ລາວເອົາມາແລ້ວ.
ໄປໆ ຂຶ້ນລົດ ຂຶ້ນລົດ.
ເດີ ເອີຍ ຫຼັງໄມ້ລະ.
ໄປກ່ອນເດີ.
ເອົາເຟສນີ້.
ເອີ ເອົາເຟສ ເອົາເຟສເດີ. ຍັງຊິມາຢູ່ ຮອບສອງ. ແມ່ນ ນີ້ຕາດແກ້ວມົງຄຸນ.
ຕາດນັ້ນກໍນີ້ ຕາດແກ້ວມົງຄຸນເນາະ. ເຮົາກໍເຟີສທາມຄືກັນເນາະ.
<laughs> ແນ່ນອນວ່າ ອັນນີ້ໝ່ອງອັນຖ້າລົດຂຶ້ນໄປຕາດກວາງຊີທຸກຄົນ.
ເປັນໄກແຕ່
ຕາດແກ້ວມົງຄຸນ ນີ້ ຢູ່ນີ້ ຢູ່ເທິງນີ້. ອໍ ໂດຍ ໂອເຄ. ໂອ້ ຍ່າງບໍ່ໄກຊັ້ນ ຍ່າງອອກມານີ້ເນາະ.
ຕາດ ໄປຕາດໃໝ່ໄວ້ກໍ ມັນກໍຕ້ອງໄດ້ຊື້ປີ້ບ່ອນດຽວນີ້ບໍ່?
ແມ່ນ. ບໍ່ ນີ້ນະ ນີ້ນະ ປີ້ນີ້ນະ.
ບໍ່ ຄວາມໝາຍມັນກໍຕ້ອງໄດ້ໄປຊື້ປີ້ບ່ອນເຮົາຊື້ປົກກະຕິ.
ແມ່ນ.
ເອີ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ ເຂົ້າໃຈແລ້ວ.
Waterfall Garden Restaurant.
ຟີລແບບໄກບໍ່ຮູ້ຫຍັງນະ ແບບຮຽນ.
ນັ່ງລົດມາແປັບດຽວທຸກຄົນ ຍ່າງໄປກໍໄດ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືຕາດແກ້ວມົງຄຸນທຸກຄົນ ອີກຕາດໜຶ່ງທີ່ວ່າບາງຄົນກໍບໍ່ຮູ້ຈັກນະ ຈະມີແຕ່ກຣຸບທົວເນາະມາກິນເຂົ້າ ເພາະວ່າຄົນຈະຊື້ທິເກັດກ່ອນຊິເຂົ້າໄປໝ່ອງຈອດລົດຕາດກວາງຊີເນາະ ຈະມີໝ່ອງອັນພວກເກັບເງິນເນາະ ແລ້ວເຂົາບໍ່ໃຫ້ຂີ່ກາຍຂຶ້ນມາເທິງນີ້ ເຂົາຈະໃຫ້ລົດແຕ່ໃຫ້ໄປຊື້ປີ້ ແລ້ວກໍນັ່ງລົດໄຟຟ້າຫັ້ນຂຶ້ນມາ ຂຶ້ນໄປຕາດກວາງຊີເນາະ ແລະອັນນີ້ມັນຢູ່ລຸ່ມຕາດກວາງຊີ ແລ້ວຄົນກໍເລີຍຂຶ້ນຊື້ທິເກັດ ແລ້ວກໍຂຶ້ນໄປຕາດກວາງຊີ ແລ້ວກໍເລີຍກາຍຕາດແກ້ວມົງຄຸນ ຄົນກໍເລີຍບໍ່ຮູ້ນະທຸກຄົນ.
ອັນນີ້เฮาก็ซื้อ ticket แล้วเฮาก็บอ กเขาเจ้าว่า ให้รถตู้พามา มาตาดนี้ แต่ว่าต้องซื้อ ticket ก่อน ซื้อปี้เข้าตาดกวางสีก่อน กินข้าว แล้วก็ซื้อกบ 12 ນີ້ເຮົາโทรมาจองเนาะ แต่ว่าอาหารยังบ่ได้สั่ง มีแต่ทัวร์จีน วิวเห็นน้ำตกเนาะ
สบายดี
กินข้าวที่นี่หรือ
แม่นกินข้าวนี่แหละ
แปลว่าแท้วะ
ตาดแก้วมงคล นี่ตาดแก้วมงคลนะทุกคน บรรยากาศกินข้าวแล้วก็มีน้ำตก งามเนาะ อันนี้จะแม่น้ำไหลมาจากตาดกวางซีพุ่นแหละ เพราะว่าตาดกวางซีจะอยู่เทิงทุกคน อยู่เทิงเนาะ น้ำก็ไหลไหลลงไปอีก แกงป่าเนาะ ซี้นแห้ง อาหารยังมาเรื่อยๆ ทุกคน แกงป่า ตักรถ
แซ่บได๋
อ๋อ แกงป่าฮ้อนๆ ทุกคน อันนี้ chicken wing ปิ้งไก่ ปีกไก่
You want regular chicken?
แกงนี่ฮ้อนๆ เลยได้นี่ กบเจ็บคอเนาะ ปลาหยัง น่าจะปลานิลเนาะ เบิ่งหนัง
Order you another
หอม หอม เขาเจ้าใส่ใบหยังจักอย่างแหละ มันหอมเนาะ So good. แซ่บ ข้าวก่ำอีกแล้ว ข้าวก่ำ บรรยากาศดีเนาะ นั่งกินข้าวกับเบิ่งน้ำตกไป ลาบหยังเนี่ย
ลาบซี้น
ลาบซี้น ลาบซี้น โอ้
ลาบซี้นงัว
ลาบซี้นงัวอีก โอ้โห ไป ลาบงัว ลองเบิ่ง แซ่บบ่ สิเด็ดส่ำใดเนาะ มา
วันหลายเนาะ
วันอยากว่าหลาย
ไปว่านี่
ໃຊ້ມືເອົາເນາະ.
ນ້ອງຍັງມີຄວາມຫຼໍ່ມາກ ແຕ່ແມ່ນ
ກິນທ່າມກາງບັນຍາກາດ ຢູ່ຫຼັງແບັກກຣາວເປົ່າຂ້າງຫຼັງ.
ລາບເພຍແຫຼະ ຢາກກິນ.
ອາຫານກໍຖືວ່າໄດ້ໄວຢູ່ເນາະທຸກຄົນເນາະ ກໍບໍ່ດົນລະ ມານັ່ງແປັບດຽວ.
ກິນເຂົ້າແບບວິວງາມ.
ອາຫານມາເລື້ອຍໆ ອັນນີ້ຊຸດແຈ່ວ ຜັກກັບແຈ່ວ ຜັກລວກກັບແຈ່ວ ໝາກເລັ່ນ ຕຳກໍມີ. ໂອ້ໂຫ ບັນຍາກາດດີແຮງເນາະ ເຢັນໆເດ້ນີ້. ນ້ຳຕົກລົມມາແລ້ວກໍລົມພັດທຸກຄົນ ລົມພັດມາເລື້ອຍໆນະ. ເອົາລະ ເຂົ້າກຳໄດ້ນີ້.
ເຂົ້າກຳເນາະ
ເອົາແມ່ແຈັກ ຢືນໃສ່ໄດ້ນະນີ້ ສະໄຕອັນສະຕູເດ້.
ຜູ້ໃດວ່າເວົ້າສະໄຕຜູ້ ຄັນຂ້ອຍຢືນນີ້ມັນບັງກ້ອງ.
ໂອ້ ບໍ່
ຮະ ຜູ້ໃດຈຳແລັບຢູ່ກ້ອງເລ່ນໄວ້
ມັນບໍ່ເຖິງເດ້ ບໍ່ເຖິງຂອງກິນ ຕ້ອງຢືນໃສ່ ຢືນກິນແຊບເດ້ເນາະ. ລຶ້ງເລີຍ.
Stand up, bro.
ອໍ ໂອເຄ stand up ຢືນກິນມັນແຊບ. ໂອ້ໂຫ ອາຫານມາເລື້ອຍໆ ແຊລມອນ ຕຳແຊລມອນ ອັນນີ້ຂົ້ວ
ແຊລມອນເຜັດບໍ່?
ຂົ້ວໝີ່ບໍ່ວະ? ດຽວຊີມແຊລມອນໄປ ຍຳນະນີ້ນະ ຍຳແຊລມອນ.
ຍຳ
ມາ
I don't think they're gonna be like that.
ຕຳກໍສົ້ມເນາະ.
ສົ້ມປີກ
ສົ້ມແບບໃດບໍ່ຮູ້ ສົ້ມໃສ່ມະຂາມນະ.
ລົດຊາດບໍ່ແມ່ນສົ້ມໝາກນາວ
ສົ້ມຂາມ. ຂາມ ຂາມ.
ນະ.
How
much more cheese?
ເບິດເລີຍຕິ ໄອ້ໄຟ ມາເລື້ອຍໆແບບ ອີ່ມລະ ຫຼາຍລະ. ອໍ ໃສ່ປາລາດພິກໄດ້ນີ້ ລາດໄໝເນາະ?
ເອີ ນີ້ອີ່ມລະຕິ.
ປາລາດພິກຕິນີ້ ຈ້ຳເອົາ.
ເອີ ປາລາດພິກ ແຕ່ວ່າຈ້ຳເອົາ.
ຈ້ຳເອົາຫວາ? ເອົາ
ແມ່ນແຫຼະ ປາຈ້ຳພິກຊະ.
ແມ່ນ ລະວ່າລະບໍ່ໄດ້ໃສ່ເດີ
ເອົາ ມາລອງເບິ່ງ ກິນໃໝ່ໆ ກອບໆ ຕ້ອງມີຊອສ IDC.
Oh, yeah?
Yeah, in the pot.
ມາ ເອົາໄດ້ຢູ່.
ພໍແລ້ວມາກິນລາບ.
ປານລົມພັດທຸກຄົນ ເຫັນໄໝ? ໃຊ່ປະ? ບໍ່ເຢັນໆໜຶ່ງ ເຢັນໆ ອາຍນ້ຳເນາະ ເບິ່ງອາຍນ້ຳໄປ ຄືລົມພັດນີ້ນະ ຄືເປີດພັດລົມນີ້ນະ ເຫັນບໍ່? ດຽວພາທຸກຄົນຍ່າງເລາະເບິ່ງເນາະທຸກຄົນ ກໍມີໝ່ອງນັ່ງກິນຈັ່ງຊີ້ ຖ່າຍຮູບ ຈຸດຖ່າຍຮູບເນາະ ນີ້ ງາມເດ້. ແລ້ວມີຕົວນີ້ນຳ ຕົວນີ້ເຂົາເຈົ້າເຮັດໃໝ່ຕິບໍ? ເພາະວ່າແຕ່ກ່ອນນີ້ມີແຕ່ສ່ຳນີ້ ຕອນກົບມາຈື່ໄດ້ເນາະ ອັນນີ້ໜ້າຈະເພີ່ມຂຶ້ນມາ ຕົວພຸ້ນກໍເພີ່ມຂຶ້ນມາ ກໍ່ຂຶ້ນ. ອັນນີ້ໜ້າຈະເພີ່ມໃຫ້ສາຍນ້ຳມັນໄຫຼຜ່ານນີ້ນະ ປະມານນີ້ນະທຸກຄົນ. ນີ້ກໍງາມ ນີ້ກໍງາມເນາະ ມີຂົວນ້ອຍໆຂ້າມໄປນີ້ ກໍອັນນີ້ກໍມີ ແມ່ນບໍ່? ປົກກະຕິນ້ຳນີ້ຈະບໍ່ໄດ້ໄຫຼຜ່ານເດ້ນີ້ ຈະໄຫຼຜ່ານແຕ່ພຸ້ນເດ້. ເຫັນຢູ່ພຸ້ນເຂົາເຈົ້າກຳລັງເຮັດອີກ ໜ້າຈະເຮັດໃຫ້ແບບເປັນພັກເປັນພັກ ໃຫ້ນ້ຳໄຫຼຜ່ານແລ້ວກໍກິນເຂົ້າ. ນ້ຳກໍໄຫຼລົງເນາະທຸກຄົນເນຍ ປະມານນີ້. ອັນນີ້ກຳລັງກໍ່ຢູ່ ເຮັດເປັນ ໜ້າຈະເປັນສະ. ນີ້ກໍໝ່ອງກິນເຂົ້າເນາະ ຖ່າຍຮູບກໍງາມ. ເບິ່ງອີກ ນ້ຳໄຫຼມາຈາກຫັ້ນ ມາລົງນີ້ ລົງນີ້ເນາະ. ໂອ້ ຕົວນັ້ນກໍແມ່ນໝ່ອງກິນເຂົ້າອີກແລ້ວ. ນ້ອງໆເພິ່ນກໍຂຸດເດ້.
ບັນຍາກາດຖືວ່າດີທຸກຄົນ ແຕ່ສຳລັບກົບເນາະ ອາຫານບໍ່ປານໃດເດ້. ອັນນີ້ເວົ້າແບບອັນນັ້ນເນາະ ອາຫານທຳມະດາ ບໍ່ໄດ້ວ້າວ. ແຕ່ກະລອງມາເບິ່ງທຸກຄົນ ປາກໃຜປາກມັນເນາະ. ບາງຄົນອາດຈະມັກລົດຊາດແນວໜຶ່ງແນວອື່ນກໍມີເນາະ. ສຳລັບກົບກະທຳມະດາ ອາຫານກົບໃຫ້ 4 ໃຫ້ 4 ໃຫ້ 4 ເລີຍ. ພວກຕຳພວກຫຍັງ ແກງໂອເຄ ກໍໄດ້ຢູ່. ໂຫ ນ້ຳກໍໄຫຼຜ່ານເດ້ນີ້ ໄຫຼຜ່ານ. ໂອ້ຍ ລອງດຶງເບິ່ງ ຕົວເປົ່າໄໝ? <laughs> ເອົາ ທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້ານະທຸກຄົນ.
ເອົາ ຈົບແລ້ວບໍ່ນີ້?
ເອົາ ປິດແລ້ວແຫຼະ ຄລິບ.
ຄືຖ່າຍຄລິບງ່າຍແທ້ວະ?
ເອົາ ໂອ້ ຄລິບແບບໄປສະຖານທີ່ນັ້ນສະຖານທີ່ນີ້ ມັນແບ່ງຍ່ອຍເດ້.
ຊິບໍ່ໄດ້ຖ່າຍແບບນີ້ຄືກັນບໍ່ນີ້?
<laughs> ໂຕສະໄຕເກົ່າໂຕລະດີລະເນາະທຸກຄົນ. ຄລິບນີ້ມາກິນເຂົ້າຕາດແກ້ວມົງຄຸນເນາະ ຖືວ່າວິວດີ ອາຫານບໍ່ປານໃດສຳລັບກົບເດ້ ສຳລັບກົບເນາະ ບໍ່ປານໃດ ແຕ່ສຳລັບຄົນອື່ນກໍບໍ່ຮູ້ເນາະ. ບາຍບາຍທຸກຄົນ ເຈີກັນຄລິບໜ້າ. ຮະ?
ມັນເປັນອັນນັ້ນ ເອື້ອຍ ທີ່ຈິງນະ ມັນເປັນໝາກເນາະ ເຄີຍເປັນໝາກ ແຕ່ວ່າເອື້ອຍເຫັນບໍ່ ເອື້ອຍຮູ້ຈັກອັນແມງກະສາບບໍ່?
ອ້າວ
ຢອກ
ໂອ້ ຢູ່ອາເມລິກາກໍມີ. ໂອ້
ແມ່ນໆ ບໍ່ ແມງກະສາບນະ ມັນກໍຊິເປັນສັດອີກຢູ່ບ່ອນໜຶ່ງ ແຕ່ວ່າຕົ້ນນີ້ມັນກໍຊິຢູ່ບ່ອນໜຶ່ງ. ແມງກະສາບບໍ່ຢາກຢູ່ໃກ້ <laughs> ແກ້ຄາວ. ຢອກເນາະ.
ແຊບ ມັນອັນນີ້ແມ່ ພໍ່ແມ່
ມັນໝາກ
ຄືແບບ ຄືແບບໝາກອອເປັນ ໄປກິນອອເປັນ
ກິນແຕ່ຍັງນ້ອຍ
ໄປ
ໃນມັນຕິນີ້ເນາະ.
ເມືອເຮືອນເຮົາຕ້ອງໄດ້ຂົ້ວຂອງເຮົາຊື້.
ມັນແຊບ
ມັນມີເຄີຍກິນແຕ່ຍັງນ້ອຍ. ໄປຫາເອົາຢູ່ໂຄກກໍບັກຄັກເລີຍ.
ໄປ
ພໍແລ້ວ ໄດ້ແລ້ວ.
ບາຍບາຍ ເຈີກັນຄລິບໜ້າທຸກຄົນ.
ຕົກກັນນີ້ ນີ້ມັນຫຼົ່ນລົງ.
ບາຍບາຍ.